ก็สวัสดีครับเพื่อนคลิปนี้นะก็มาดูเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเหรียญ DogeCoin นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีเพื่อนๆคนนะครับผมพี่จ่ายพี่ Studio Channel นะครับคลิปนี้ก็พูดกันตอนต้นเลยนะครับว่ามันไม่ได้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับเป็นการแจงราคาเหรียญแล้วก็มากล่าวด้วยกันนะว่าเหรียญมันจะไปถึงอะไรยังไงนะครับเอาเป็นว่าถึงคิวของ DogeCoin กันแล้วนะครับคือจริงๆแล้วผมเองนะก็ไปเจอข่าวอันนี้มานะครับตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกายนนะของสยามบล็อกเชนนะเขาลงไว้ว่านักวิเคราะห์ชื่อดังเนี่ยชี้ว่าราคา DogeCoin กำลังจะเตรียมพุ่งในเร็วๆนี้นะครับเขาบอกว่าคนชื่อ Horse นะครับมีคนติดตามอยู่ประมาณ 180,000 คนเนี่ยทำทรงเหมือนเป็นกำลังเบรกตัว trend line ขึ้นไปนะครับเขาเลยมองว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะพุ่งนะครับผมก็เพิ่งมาเห็นข่าวนะปรากฏว่ามันพุ่งไปซะแล้วนะครับเพื่อนถึงแม้ว่ามันจะพุ่งไปแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักมันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ยังไม่รู้นะว่า DogeCoin คืออะไรวันนี้เนี่ยผมก็เอาข้อมูลมาจากตัวBitcoin Addict แล้วกันนะครับ DogeCoin คืออะไรนะเอาแบบหลักๆง่ายๆเลยนะครับ DogeCoin เนี่ยมันเป็นเหรียญ Proof of Work นะก็คือเป็นเหรียญที่ต้องใช้แรงมาขุดนะครับก็คือต้องมีการทำงานจริงๆมาขุดนะครับไม่ใช่เป็นเหรียญ POS นะเหรียญตัวนี้เนี่ยก็ถ้ามองในมุมนักขุดนะครับมันเป็นเหรียญแถมนะเครื่องพวกตระกูล L7 แล้วกันเนาะเอามาขุดเหรียญ LTC เนาะมันจะมี DogeCoin พ่วงมาข้อมูลเอามาฝากกันนะราคาเครื่อง ASIC นะเท่าที่ผมไปเช็คใน YouTube ของพี่เจ Bitcoin Miner นะครับ L7 เนี่ยอยู่ประมาณเป็นหลักแสนบาทนะครับก็รายได้เนี่ยตกประมาณวันละหมื่นเลยเนาะหักค่าไฟแล้วเหลือหลักพันมันกินไฟเยอะนะครับตัวที่ผมสนใจเนี่ยจะเป็นตัวกินไฟน้อยๆนะเนี่ยพวก200วัตต์400วัตต์พวกนี้เนาะมินิ Doge นะครับรายได้ก็น้อยลงนะครับอาจจะยังขุดแล้วไม่คุ้มค่าไฟในปัจจุบันนี้นะถ้าใครมีโซล่านะตัวนี้น่าสนใจมากนะครับเพราะกินไฟไม่ได้เยอะนะ200วัตต์เท่านั้นเองนะครับเสียงก็น่าจะเงียบนะครับประมาณนี้เนาะก็ขุดสะสมเก็บไว้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันได้ทั้ง Doge แล้วก็ LTC นะครับอันนี้ราคาน่าจะคำนวณจากทั้ง2เหรียญมาเรียบร้อยนะครับข้อมูลก็จะประมาณนี้เนาะก็คือขุดได้ทั้ง LTC ได้ทั้ง DogeCoin ออกมาแล้วก็ตัวหลักๆของมันเนี่ยมันเป็นเหรียญที่เรียกว่าเป็น Decentralized เหมือนกับ Bitcoin เลยนะครับคนที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเขามองว่า Bitcoin เมื่อก่อนมันก็เป็นลักษณะของธุรกิจ dark ๆหน่อยเนาะฟอกเงินเกี่ยวยาเสพติดนู่นนี่นั่นนะครับทีนี้เขาเลยคิดเหรียญ DogeCoin มาในแนวคิดว่าเอามาเป็นแบบแนวสร้างสรรค์นิดนึงคนจะได้ไม่ติดภาพว่ามันเป็นเรื่องของสาย dark นะธุรกิจ dark นะก็เลยเอารูปตัวชิบะแอบมองด้วยหางตานะเอามาเป็นโลโก้ประมาณนี้เนาะเมื่อก่อนนะมันก็เป็นเหรียญแถมแหละนะเอาไว้ติปเอาไว้เติบอะไรประมาณนี้แหละทีนี้ก็มีท่านอีลอนนะก็คืออีลอนมัสเนี่ยก็จะทวีตเกี่ยวกับเรื่องของ DogeCoin บ่อยๆนะทำให้เวลาทวีตทีหนึ่งนะราคาเหรียญเนี่ยมันก็พุ่งจุดๆขึ้นไปนะครับประมาณนี้เนาะก็เรื่องราวจะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูในภาพกราฟกันนิดนึงนะครับโอเคครับก็ตัดมาที่ภาพกราฟของ DogeCoin นะครับตัวนี้เนี่ยก็ผมก็ทำวิเคราะห์ไว้น่าจะหลาย episode แล้วในเหรียญขุดนะครับแต่ก็ ให้เพื่อนมาสังเกตอย่างนี้ก่อนนะครับ คือราคาเนี่ยผมคิดว่าถ้ามันจะ moon นะ มันจะ moon จริงๆเนี่ยมันมีโอกาสนะไปได้ถึงเนี่ยเป้า 261.8 อยู่ที่ประมาณ 2 ดอลลาร์นะ อันนี้คือพลังของความกาวนะ สูดดมกาวเข้าไปลึกๆนะครับ ก็อาจจะไปถึงได้นะครับ 2 ดอลเนี่ยก็ตกเหรียญละ 60 บาทนะ ถ้าใครมีเป็นล้านเหรียญสมมุตินะ โอ้โห ไม่รู้จะเอาตังค์ไปทำอะไรนะ <laughs> แต่ความเป็นจริงนะ เราอยู่กับปัจจุบันดีกว่านะ เดี๋ยวเรามาดูในอดีตของมันก่อนแล้วกันเนาะ ก่อนที่ไปคิดว่ามันจะพุ่งหรือไม่พุ่งนะครับ คือตัวนี้เนี่ยก็ในอดีตการนะครับ ประมาณสักปี 2017-2018 ช่วง bull run ในรอบครั้งก่อนนู้นนะครับ มันก็เคยพุ่งไปแล้ว 1 รอบนะครับ ก็คือไปที่ 0.02 โดยประมาณนะครับ ดอลลาร์นะ ตรงนี้นะ ทีนี้มันก็มีการย่อลงมาเนาะ คือกินเวลาเนี่ยค่อนข้างนานแล้วกันเนาะ ก่อนที่จะมาปั่นในรอบนี้นะครับ ก็ใช้เวลาตกทั้งสิ้นนะ ก็เป็นตามรอบ bull run แหละ 2-3 ปีนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็มีอาการพุ่งนะ พุ่งกระฉูดขึ้นไปนะ จุดๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็จากการปั่นของท่านอีลอนนะ แล้วหลังจากนั้นมานะ มันก็ร่วงลงมานะ นี่ขึ้นไป 0.7 ดอลลาร์นะ ตกประมาณสักเกือบ 3 บาทเนาะ โดยประมาณเนาะ แล้วก็ร่วงลงมานะ ร่วงลงมาแบบ เรียกว่าอย่างกระดิ่งตกเหวนะครับ จาก 0.7 เนี่ย ลงมาเหลืออยู่ 0.05 นะ ตกไป 90% นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในฐานอยู่นะ ก็คือยังอยู่ที่ 90% retracement จากข้างบนนะ ก็เรียกว่ายังอยู่ที่ก้นนะครับ ซึ่งพอมองปัจจุบันไปเทียบกับในอดีตเนี่ย ก็มันก็จะมีสภาพคลื่นที่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ คล้ายๆกันนั่นแหละนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็ จะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าบางทีเนี่ยเรากล่าวว่ามันจะขึ้นนะ แต่ว่าบางทีมันเป็นแค่ช่วงที่ขึ้นมาในจังหวะหนึ่งของตัวเหรียญมันนะครับ บางทีมันอาจจะยังไม่ได้พุ่งจริงๆนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูสัญญาณอันนี้กันนิดนึงนะครับ เท่าที่ผมไปรีวิวมานะครับสำหรับเหรียญตัวนี้นะ ก็ถ้าเกิด ตัว ที่เราเข้าแล้วจะ play safe มากๆนะ ก็คือคล้ายๆจังหวะตอนอยู่ในสามเหลี่ยมสีเหลืองอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมปรับเป็น time frame week เนาะ ไอตัวสามเหลี่ยมสีเหลืองที่ว่าเนี่ย มันจะเป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนดูในตัว Sto แล้วกันเนาะ ผมคิดว่า Sto ใน time frame week เนี่ยน่าสนใจนะครับ คือถ้า Sto ลงมา cross up 2 ครั้ง แล้วก็มีความแบบว่า bullish ขึ้นนะครับ ก็คือ lower มันไม่ได้ทำ lower low นะ มันทำเป็น higher low นะครับ เนี่ย อันนี้คือ low แล้ว low ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันยกสูงใน time frame week นะ อันนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่มันจะบินนะ เราเข้าตรงนี้นะ รอลุ้น break high แล้วก็ถือยาวไปได้เลยนะครับ หรืออีกอันนึงนะ สัญญาณที่น่าสนใจอีกอันนึงนะ นอกจาก Sto ตัดขึ้นนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีเรื่องของ CDC Action Zone ใน time frame week นะ มันขึ้นตุ่มเขียวนะเพื่อนๆให้เพื่อนๆสังเกตอันนี้นะ Sto ยืนได้ CDC เริ่มขึ้นเขียว จังหวะอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องลองเข้าไป bet ดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจ ทีนี้มาเทียบดูคืออย่างถ้าลูกคลื่นเก่าๆเนี่ย ตรงนี้มันยังไม่ขึ้นไป overbought นะ ถ้าเกิดดูในโซนที่เป็นลูกคลื่นตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับ ขึ้นไป overbought ตรงนี้นะ พอหล่นลงมาแม่ง break low นะทำเป็น low low อย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่น่าเข้าแอดแอดก้อนหน้าเนี่ยรอดูก่อน ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นไป overbought นะครับ มาดูลูกนี้ overbought เสร็จลงมายืนได้ อย่างเงี้ยน่าสนใจนะครับ หรืออีกจังหวะหนึ่งนะครับ จังหวะตรงนี้นะอันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับ ขึ้นไป overbought ลงมาตุ่มเขียวของ CDC ขึ้นนะ แล้วเราค่อยซื้อเนี่ย จังหวะนี้เฮ้ยแป๊บเดียวนะ ไม่กี่ week นะ เรียกว่าเป็นเศรษฐีกันไปเลยนะ 0.002 ถ้าเกิดขายทันนะ โอ้โห 10 เด้งทันทีภายในระยะเวลา 1 2 3 4 เดือนเดียวนะ 10 เด้งในเดือนเดียว โอ้โห ไม่รู้จะรวยยังไง อ่ะทีนี้มาดูในปัจจุบันภาพปัจจุบันดีกว่านะ ก็ดูใน time frame week นะ ยังไม่มีสัญญาณอันนั้นเลยนะ ผมก็ยังสับสนนะว่า เฮ้ย ตอนนี้เนี่ยมันอะไรยังไงนะครับ มันยังไม่ได้ break high ไม่ได้เบรกแนวต้านไม่ได้อะไรเลยนะครับ ตัวเหรียญตัวนี้เนี่ยผมก็ยังคิดว่ามันอาจจะวิ่งในรอบเล็กอยู่นะ เพราะว่ามันพักตัวลงมาเนี่ย มันพักฐานยังไม่นานมากนะครับ ในมุมผมนะ ก็ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจแต่ว่าอาจจะเล่นไปแค่หนึ่งลูกคลื่น ถึงตรงไหนที่แบบ high high แล้วนะครับ หรือ week ของ Sto เนี่ยเริ่มตัดลงเนี่ยอาจจะต้องเริ่มขายนะครับ อันนี้เนี่ยน่ากลัวนะว่าลงมาอีกขาเนี่ยบางทีมันลงมาฉีกนะ ฉีกหลุด low เดิมนี่ร้องเลยนะครับอันนี้ผมตั้งข้อสังเกตของผมเองนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าตัว Sto ตัวนี้ลงมายืนได้นะครับ แล้วก็ CDC ขึ้นเขียวนี่จินตนาการไว้เลยตรงนี้นะขึ้นเขียวในตรงนี้นะ ค่อยซื้อตรงนี้ก็ยังไม่สายเข้าจังหวะ 2 ดีกว่า แต่นี้ก็เป็นการเอาอดีตมา declare กันเนาะทีนี้ลองไปเล่นใน time frame day ดีกว่า time frame day เนี่ย ตรงนี้เนี่ย RSI ก็เริ่มมีสัญญาณ divergence เล็กๆนะครับ ก็เรียกว่าเนี่ยนี้ทำ high แต่ว่า RSI เนี่ยเหมือนจะไม่ทำ high ด้วยนะครับ มีความเสี่ยวนะ อันนี้ผมก็มีความเสี่ยวว่ามันจะลงไปก่อน แต่ทีเนี้ยถ้า Sto ลงมาจิ้มแล้วก็ยืนไหวในโซนนี้นะครับ ก็น่าซื้อไปลุ้นไปอีกหนึ่งจังหวะนะครับ ว่ามันจะขึ้นต่อเป็นขึ้น 3 4 5 อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมคิดว่าเรายังอยู่ในคลื่น2 time frame day นะ A B C หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะขึ้นต่อประมาณนี้นะก็อันนี้ก็เป็นมุมมองของผมนะครับสำหรับ DogeCoin นะครับ แต่ในระยะยาวนะครับ ก็คือถ้าใคร ดูภาพเป็น time frame week เนี่ยช่วงนี้มันก็อยู่ที่ก้นๆอยู่เลยนะครับเพื่อนก็ถ้าเป็นสายสะสมหรือว่าอินกับมันนะอยากจะเป็นแนว DCA เนี่ยก็ซื้อไปเรื่อยๆก็ได้นะครับเพื่อนก็แล้วก็รอตอนมัน moon นะเราก็ไม่รู้นะว่ามัน moon เมื่อไหร่แต่ผมเชื่อว่านะครับถ้า Bitcoin moon นะครับทำ all time high ไอตัวนี้มันจะวิ่งนะครับก็ลองเก็งๆกันดูนะครับแต่ผมเชื่อว่า ต้องถึงปีหน้านู่นแหละนะถึงจะเนี่ยปีนี้อาจจะยึกยักยึกยักนะครับปีหน้าอาจจะมีบินนะอันนี้ดูจากไทม์ไลน์แบบคร่าวๆนะครับไม่รู้ว่าจะไปถึง2ดอลลาร์อย่างที่คิดหรือเปล่านะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ในช่วงนี้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ยืนยันท้ายคลิปนะต้นคลิปยืนยันไปแล้วท้ายคลิปยืนยันอีกทีว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับก็เป็นการแชร์มุมมองแล้วก็เป็นการให้ข้อมูลของเหรียญคริปโตตัวนี้นะครับไม่ว่าใครยังไม่มีก็ไปจัดกันได้นะครับตามแต่การรับความเสี่ยงของเพื่อนนะครับโอเคจบเพียงเท่านี้แล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางนะครับ iPitch Studio แล้วก็ช่อง Everyday Trade PD Computer นะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม